ดีใจมากเลยน้ำตาไหล
ขอบคุณทุกหน่วยงานเลยค่ะ
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย สวย
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้บ้านนะคะ ได้แล้วก็ดีใจเหมือนวิมานเลย
นี่คือเสียงสะท้อนจากตัวแทนชุมชนคลองเตย ล็อก 456 หลังได้รับมอบบ้านพักจากกองทัพบกและ CPF ในโครงการสร้างและซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง เรื่องดีๆ CPF วันนี้ค่ะสุกี้อยู่ที่ชุมชนคลองเตย ล็อก 456 ค่ะ เป็นครั้งที่ 2 นะคะที่ CPF ของเราค่ะ ร่วมกับกองทัพบก มอบบ้านให้กับพี่น้องชุมชนคลองเตย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 จะมอบทั้งหมด 47 หลังค่ะ แต่ว่าล็อตแรกนั้นเราจะมอบให้หมด 9 หลังก่อนนะคะบรรยากาศในภาพรวมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามสุกี้มาเลยค่ะ และนี่คือสภาพบ้านของบ้านหลังใหม่ให้กับพี่น้องชุมชนคลองเตยตามมาเลยค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลโทเจริญชัยหินเทา แม่ทัพภาคที่ 1 และคุณสุภกิจเจรวนนท์ประธานกรรมการเครือ CP-CPF ร่วมส่งมอบบ้านพักที่สร้างแล้วเสร็จจำนวน 9 หลัง จากทั้งหมด 47 หลัง ให้แก่ชาวชุมชนคลองเตย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างสุขอนามัยที่ดีแก่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ซึ่งคาดว่าจะส่งมอบบ้านครบทั้ง 47 หลังภายในปีนี้ เครือ CP-CPF สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน พร้อมร่วมโครงการจิตอาสา เราทำความดี เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สนับสนุนกองทัพบกในโครงการนี้ ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้น สอดคล้องกับค่านิยมขององค์กร ด้านตอบแทนคุณแผ่นดิน ที่บริษัทยึดมั่นและปฏิบัติมาโดยตลอด ท่านประธานสุภกิจเดินเยี่ยมชมบ้านด้วยรอยยิ้ม และชมเชยทีมกองทัพที่สร้างบ้านได้อย่างสวยงาม โดยบ้านทุกหลังของโครงการนี้เป็นรูปแบบหมู่บ้านสมัยใหม่ มีแบบแปลนมาตรฐานเหมือนกัน CPF สนับสนุนงบประมาณการสร้างบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่อง ในโครงการที่ 2 จำนวน 47 หลัง ในพื้นที่ชุมชนคลองเตย ล็อก 456 คิดเป็นมูลค่า 6,110,000 บาท เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีสุขอนามัยที่ดี ปลอดภัย และมีความเป็นระเบียบน่าอยู่ สำหรับการพิจารณาการมอบบ้านพัก จะมีคณะกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนจากสำนักงานเขตคลองเตย การท่าเรือ และหัวหน้าชุมชนคลองเตย ร่วมกันคัดเลือกครอบครัวที่มีฐานะยากจนด้อยโอกาส และบ้านเดิมที่มีสภาพทรุดโทรมไม่เหมาะเป็นที่พักอาศัย ในปีที่ผ่านมา บริษัทร่วมโครงการแรกกับกองทัพบก ส่งมอบบ้านให้ผู้ยากไร้ไปแล้ว 40 หลัง ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ประชาชน ได้มีบ้านที่แข็งแรง ปลอดภัย มีสภาพแวดล้อมที่ดี เกิดเป็นความสุข ความอบอุ่น และเสริมสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป